ค่ะน้องๆคะขอต้อนรับเข้าสู่ Happy English นะคะ รายการเรียนภาษาอังกฤษนะคะ แบบโดนๆค่ะ ที่น้องๆจะได้รับทั้งเนื้อหาสาระความสนุกสนานนะคะ แล้วก็ความรู้ในเวลาเดียวกันนะคะ วิธีการเรียนกับรายการเรานะคะ ก็ง่ายดายมากนะคะ เพียงแค่น้องๆนะคะ ไปดาวน์โหลดชีตเรียนนะคะ โดยการคลิกเข้าไปในหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่ www.tutoronline.co.th นะคะ อีกครั้งนะคะ www.tutoronline.co.th นะคะ เมื่อน้องๆคลิกเข้าไปในเว็บไซต์นี้นะคะ น้องๆก็จะสามารถดาวน์โหลดชีตนะคะ แล้วก็มาเรียนกับพี่ฮ้วงนะคะ ในทุกๆวันเสาร์ค่ะ เวลา 11 โมงถึงเที่ยงครึ่งนะคะ หน้าตาชีตของเราเป็นอย่างนี้นะคะสำหรับน้องๆนะคะ ที่เรียนกับพี่ฮ้วงในทุกๆ สัปดาห์เนี่ยนะคะน้องๆก็คงจะคุ้นเคยกับหน้าตาของชีตของเราเป็นอย่างดีนะคะ น้องๆสามารถที่จะดาวน์โหลดชีตล่วงหน้าได้นะคะ ซึ่งชีตของเราเนี่ยนะคะ จะลงในเว็บไซต์ทุกๆวันพุธค่ะ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดล่วงหน้านะคะ ซึ่งถ้าน้องๆเนี่ยนะคะ ระหว่างที่ทำแบบฝึกหัดล่วงหน้าเนี่ยมีคำถามที่สงสัยเนี่ยนะคะ น้องๆก็สามารถนะคะที่จะตั้งคำถามของน้องนะคะ ในเว็บบอร์ดนะคะ ระหว่างสัปดาห์เราจะเจอกันในเว็บบอร์ดของ tutoronline.co.th นะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะ พี่ฮ้วงก็มีข่าวดีจะมาบอกน้องๆนะคะ นอกจากการที่น้องๆเนี่ยนะคะ เรียนไม่ทันนะคะ ถ้าน้องๆเรียนไม่ทันน้องๆก็ไม่ต้องกังวลใจเลยนะคะ เพราะว่าน้องๆสามารถที่จะเรียนย้อนหลังได้นะคะ นอกจากทางเว็บไซต์ของเราแล้วนะคะ ซึ่งจะมี ส่วนที่น้องๆสามารถที่จะเรียนย้อนหลังได้นะคะ แต่ข่าวดียิ่งกว่านั้นก็คือว่าในทุกๆวันจันทร์นะคะ เราจะมีการนำเทปในวันเสาร์เนี่ยนะคะมา rerun ให้น้องๆนะคะ ซึ่งน้องๆที่วันเสาร์อาจจะติดภารกิจนะคะ ต้องไปโน่นต้องมานี่นะคะ มาเรียนไม่ทันนะคะ น้องๆก็สามารถที่จะติดตามชมรายการ Happy English ได้นะคะ ในวันจันทร์นะคะ เวลา 5 โมงถึง 6 โมงนะคะ แล้วก็ข่าวดีอีกอย่างหนึ่งที่ห้ามพลาดไม่ได้เลยนะคะ มาดูกันนิดนึงค่ะ โปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นต้อนรับปิดเทอมนะคะ ซึ่งน้องๆสามารถที่จะทราบรายละเอียดได้นะคะ โดยการดูในเว็บไซต์นะคะของ www.tutoronline.co.th นะคะ แต่พี่ฮ้วงจะเล่าให้ฟังโดยคร่าวๆก่อนนะคะ เป็นโปรโมชั่นต้อนรับปิดเทอมค่ะน้องๆคะ ในติวเตอร์ออนไลน์เนี่ยนะคะจะมีคอร์สต่างๆ มากมายนะคะนอกจากวิชาภาษาอังกฤษที่พี่ฮ้วงสอนในวันนี้แล้วนะคะ ยังมีเคมีค่ะ มีภาษาไทยนะคะ มีสังคมนะคะ มีเลขนะคะ ซึ่งในแต่ละวิชาเนี่ยนะคะ โดยเฉพาะวิชาเลขเนี่ยนะคะ มีอาจารย์ให้เลือกมากมายหลายท่านทีเดียวนะคะ ชอบพอคนไหนน้องๆก็สามารถที่จะเลือกเรียนกับอาจารย์ท่านนั้นในบทต่างๆ ที่แตกต่างกันไปได้นะคะ แต่ว่าในช่วงปิดเทอมนี้ค่ะมี สิ่งที่พิเศษสุดให้น้องๆเลยก็คือว่าน้องๆสามารถที่จะเรียนนะคะ กี่คอร์สก็ได้ค่ะ นะโรงเรียนกี่คอร์สก็ได้นะคะ เป็นเวลา 1 เดือนนะคะ น้องๆสามารถที่จะลงภาษาอังกฤษ พร้อมกันเลขภาษาไทยสังคมลงได้เลยนะคะ แต่ว่าจ่ายในราคาที่น้อยมากๆเลยนะคะ ราคาที่คุ้มมากๆก็คือ 499 บาทเท่านั้นนะคะ ทุกครั้งที่น้องๆเนี่ยนะคะไปลงเรียนพิเศษเนี่ยนะคะ1คอร์สน้องๆต้องเสียประมาณ พี่ฮ้วงมั่นใจว่าคงจะเป็นพันนะแล้วก็คิดเข้าไปถ้าสมมติมีเลขนะคะ มีเคมี มีภาษาไทยมีสังคมมันก็นะคะหลายตังอยู่ใช่ไหมแต่ว่าค่ะ ตอนนี้น้องๆสามารถที่จะได้รับประโยชน์สูงสุดนะคะ น้องๆสามารถที่จะลงเรียนกี่วิชาก็ได้นะคะ แล้วแต่ความขยันความฟิตของเรานะคะ และน้องๆก็เสียในราคาเพียงแค่ 499 บาทนะคะ ซึ่งน้องๆสามารถทราบรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์นะคะ น้องขาระหว่างที่รอไปดาวน์โหลดชีตนะคะ เดี๋ยวเราไปเบรกสักครู่เดียวนะคะ และช่วงหน้าเรามาติว admission กันนะคะ ในช่วงของ Campus English สักครู่เดียวเดี๋ยวเจอกันค่ะ
Come on. Come on. All right, put your palms together now. Come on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 .
ช่วง Campus English เอาละค่ะ น้องๆคะมาพบกันนะคะในช่วงแรกค่ะของการติวภาษาอังกฤษนะคะ เพื่อการสอบ admission ในปีนี้นะคะ จะเป็นเนื้อหานะคะที่น้องๆสามารถที่จะนำไปใช้ได้นะคะ ในการสอบที่โรงเรียนนะคะ หรือว่านะคะน้องๆจะสามารถนำไปใช้คุยกับเพื่อนในชีวิตประจำวันก็ได้นะคะ เกี่ยวกับข้อสอบต่างๆ ที่เราจะเจอนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะแบบฝึกหัดในช่วงนี้นะคะ ก็จะมีลักษณะเข้มข้นนิดนึงนะคะ ถ้าบุคคลธรรมดามาเรียนก็จะรู้สึกว่าโอ้โหทำไมสอนแบบฝึกหัดยากจังนะคะ ในส่วนนี้นะคะเราเป็นการติวเพื่อมุ่งเน้นให้น้องๆเนี่ยนะคะ สอบเข้า admission สอบมหาวิทยาลัยได้นะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยนะคะน้องๆก็คงจะมีชีตอยู่ในมือกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมทีนี้เนี่ยนะคะ เราก็มาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่านะคะ ก่อนที่จะทำแบบฝึกหัดเนี่ยนะทุกครั้งนะคะ น้องๆพลาดไม่ได้เลยก็คือน้องๆควรที่จะอ่านโจทย์ทุกครั้งนะคะ ยังไงก็ตามนะคะ ถึงแม้ว่าน้องๆบางคนอาจจะบอกว่าแหม โจทย์ข้อสอบที่ไหนที่ไหนเนี่ยเขาก็เหมือนกันแหละก็คือ choose the best answer นะคะ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยนะคะ เราก็ต้องรอบคอบไว้ก่อนนะคะว่าคำสั่งเนี่ยเขาให้เราทำอะไรกันแน่นะคะ น้องๆเปิดไปนะคะที่part แรกนะคะในส่วนของ Campus นะคะ Campus English ของเรานะคะ มาดูค่ะลักษณะข้อสอบที่น้องๆเห็นเนี่ยนะคะใน part ที่1เนี่ยนะคะเป็นลักษณะข้อสอบที่ถือว่าหินทีเดียวเลยนะคะ เพราะว่ามีน้องๆหลายคนเนี่ยนะคะมีความรู้สึกว่าเจอลักษณะข้อสอบแบบนี้ที่ไรไม่อยากทำนะคะ เนื่องจากว่าไม่รู้ว่ามีส่วนไหนที่ผิดนะคะ ซึ่งลักษณะข้อสอบแบบที่น้องๆเห็นเนี่ยนะคะ พี่ฮ้วงให้น้องๆรู้จักกันนิดหนึ่งนะคะ เราเรียกข้อสอบแบบนี้ว่า error detection นะคะ สมมุติว่านะคะข้อสอบบางที่เนี่ยนะคะเขาก็อาจจะเรียกว่า error identification นะคะ identification แต่มันก็เหมือนกันค่ะนะคะก็คือเป็นลักษณะข้อสอบที่เขาจะให้ประโยคมานะคะ1ประโยคค่ะนะคะซึ่งประโยคนั้นเนี่ยนะคะเขาก็จะขีดเส้นใต้นะคะว่าสิ่งที่ขีดเส้นใต้นะคะข้อไหนที่ผิดนะคะข้อไหนที่ผิดหลักการใช้ และข้อไหนที่ผิดหลัก grammar นะคะเทคนิคง่ายๆในการทำข้อสอบ error detection นะคะก็คือน้องควรจะมีคำตอบที่ถูกต้องในใจนะคะ น้องๆเห็นประโยค